คือคิดดูถ้ากระโปรงมันไม่แหวกไว้อยู่แล้วอะ ถึงจะกันแหลอะ
โอเค
เออ
จ้ะต่อไปก็เป็นเพลงสุดท้ายแล้วของพวกเรา
สุดท้ายแล้วนะคะ เดินทางกันมา
อยากจะขอให้ทุกคนที่กำลังนั่งอยู่ ลุกขึ้นนะคะ
ต้องลุกแล้วมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วเรานั่งอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ
ขอให้ยืนขึ้นนะครับผม
ผมรู้นะว่าหัวข้อเข่าอาจจะเสื่อมนะฮะแต่ว่าลุกขึ้นมานิดนึงนะ
เอางี้ดีกว่าครับ
คุณเล่
ถ้าใครไม่สวยก็นั่งต่อไปครับ
ครับ เอาละมองซ้ายมองขวาทีเดียว
อ้าว
มึงลุกกูลุกไปทีเนี้ย
ลุกหน่อยไม่ได้เหรอ
ใครสวยกว่าใครไม่ได้ละเรื่องนี้นะฮะ
เอ้ยเอาไงเอาไงอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพบกับเพลงต่อไปเลยค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ
ถ้าร้องไม่ได้ก็มั่วไปนะฮะ
ปล่อยเธอต้องตัวร้ายก็ปล่อยเธอต้องตัวร้อนให้เธอเป็นร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง
อากาศมันหนาวขนาดนั้นเธออุ่นแค่ไหนถึงมีฉันให้เธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย เธอหากเธอร้อนก็บอกฉันเธอหากมันหนาวก็บอกกันถ้าห่มเธอหนาวแค่อยากจะแพ้ไม่เป็นไร เธอจะยิ้มแล้วฟังที่มีเธอไว้ข้างในฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน
ฉันยังไม่ไปไหน ให้ฉันได้ดูแลเธอ
ได้ไหม
นอนหลับ
ได้ไหม
นอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักหน่อยได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉัน เธอรักได้ไหมเธอเกลียดฉันไหมนวดไหลใช่ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี โฮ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 อย่าให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมคำย้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำให้หวั่นไหว ในวันที่ฉันไม่มีใครมีเธอเท่านั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีเพียงเธอจับเอาไว้ พร้อมกันเอาความอ่อนล้าไว้ตรงใจปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นเพราะเธอให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอได้แข็งได้แรงนั้นเมื่อเธอได้ฟื้นขึ้นจากฝันจะมีก็รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหนว่าไง ฉันยังไม่ไปไหน ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พักหลับเพลิ ไปกับฉัน ถ้าฉันผู้รู้ผู้รักได้ไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่เหนื่อยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี ช่วยกัน ให้ฉันดูแลเธอ
ได้ไหม ให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที
ก็มีแต่เธอที่แสนดี
ที่อยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน
ว้าว ช่วยกันบอกมาแล้วเฮ้ยอ่ะ อ่ะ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 เฮ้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  ได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสัก
ผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉัน
ถ้าฉันพูดเพื่อรักได้ไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพราะเพิ่งกลับมาจากฝันดี ว่าชื่อ ขอบคุณครับ
อ้าวขอเสียงให้เด็กๆอีกครั้งหนึงหน่อยแล้ว โอ้โห อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ เอาอีกเหรอคะ เอาอีกไหม เอาอีกเดี๋ยวเราไปเอาที่กรุงเทพดีกว่านะคะ ไปไม่ไปฟังกันที่กรุงเทพแหม พูดไม่ทันขาดครับพูดไม่จบเอาละครับตอนนี้มินิคอนเสิร์ตของน้องๆนะครับวันนี้ณเซี่ยงไฮ้นะครับตอนนี้ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดกับน้องอีกทีนึงหน่อยแล้ว และวันนี้นะครับอันไหนอุ้ย เดี๋ยวขอ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่พิเศษจริงๆในระหว่างวันที่15ถึงวันที่19คือวันนี้ถูกไหมครับตั้งแต่เราเดินทางมามี FC ของเราท่านหนึ่ง มีอะไรเหรอคะ ดูตั้งใจมากเลยแบบเหมือนแบบ มี FC ของเราท่านหนึ่ง เกิดในช่วงนี้ครับ ใครเอ่ยรู้ตัวหรือเปล่าคุณพัสราพรจันทร์ผู้ชงครับผม คุณจุครับเอาละครับเดี๋ยวต้องเรียนเชิญ มาปรากฏตัวข้างหน้านิดนึง จากบ้านน้องโซ่ อย่างนี้ต้องร่วมให้ทุกคนนะครับร่วมกันร้องเพลงอวยพรวันเกิดนะครับ Happy Birthday ร่วมกับน้องๆนะครับเป็นสิทธิพิเศษในค่ำคืนนี้เป็นไงล่ะเธอช่างเฮงเหลือเกินใช่ไหมวันนี้อยู่ดีแบบทุกท่านเลยวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิด exclusive มากกับน้องๆของเราทั้ง 12 คนและน้องโซ่ด้วยนะคะวันนี้ขึ้นข้างบนดีกว่าลูกลงมาข้างล่างมันต่ำตุ๊ดเหมือนครูไงไม่รู้ขึ้นมา ขึ้นข้างบน Happy Birthday ครับผมไปดนตรี Music Happy Birthday
To you.
ไม่ได้ยิน
Happy birthday to you.
ดังแค่นี้เหรอ
Happy birthday, happy birthday
Happy birthday to you
to you.
รีบจบทำไม
Happy birthday to you.
นั่นไง
Happy birthday to you.
เข้าไปเข้าไป
Happy birthday, happy birthday.
ไปใกล้ๆ Happy birthday ไปโอบโอบโอบล้อมคุณพี่โอบล้อมค่ะต้องบอกคุณพี่นะคะ ถึงแม้จะเป็น
Happy birthday.
เดี๋ยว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 
โอเคครับ
รีบจริงๆน้องโซ่พูดอะไรหน่อยสิลูก
ก็ ขอให้พี่
พอจบขอบคุณค่ะเอายัง
น้อยไป
ขอให้พี่จุมีความสุขมากๆครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ มี
เป็นคำอวยพรที่ยิ่งใหญ่จริงๆ
ครับ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ แล้วก็รักพี่จุนะครับ
พอพี่จุทำไมหน้าทำไมพอพี่จุไปไหนหน้า
หน้าเริ่มหน้าไร
Happy birthday to you. โอ้ยอย่าเครียด เอาโซ่ถือลูก แล้วก็โปะหน้าเลยนะไม่ใช่
เอาทำจริงด้วย
เดี๋ยวทำจริงเอาละครับวันนี้เป็นวันที่ดีๆหนึ่งวันตรงนี้นะครับสำหรับ10 August คุณไหมคะ10 August นี่บริษัทใครอ่ะ บริษัทใครคะ บริษัทใครครับ เรียนพี่บอยเชิญพี่บอยเลยครับ ขึ้นพูดอะไรด้วยนะครับ
ครับผมก็ ในนามบริษัท Ten August นะฮะร่วมกับ True Fantasia นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ พี่ๆทุกคนนะฮะที่มาเที่ยวด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เอ็นดูน้องๆ AF9 นะครับ
ครับ
ก็ ไม่ค่อยได้สัมผัสตัวน้องๆ AF9 เท่าไหร่นักนะครับ
จับได้ค่ะ
แต่วันนี้ มีโอกาสทริปนี้ได้มีโอกาสได้มาร่วมกันนะครับน้องๆทุกคนน่ารักมากนะครับยังไงบอยก็ฝากน้องๆไปอยู่ในใจทุกคนนานๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็ <laughs> และที่สำคัญบอยก็ต้อง ทั้งหมด 5 วัน 3 คืนที่ผ่านมาถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขอกราบขอโทษด้วยนะครับ ก็อีกครั้งหนึ่งขอบคุณสำหรับโอกาสสำหรับ คนตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่กำลังจะตามความฝันอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือการมีธุรกิจส่วนตัวนั่นก็คือบริษัททัวร์ทุกอย่างที่บอยทำ
เป็นเสียงฟ้าประทานลงมา
พิเศษพิเศษ
ครับผมอยากจะบอกว่าทำด้วยใจนะครับ กำไรไม่ได้เยอะมากพูดตรงๆ <laughs> แต่ทำด้วยใจแค่เห็นทุกคนมีความสุข มีรอยยิ้ม แล้วก็เลือกใช้บริการของบริษัทของบอยแค่นี้บอยก็ happy แล้วขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณบอยคุณบอยให้พูดชื่อบริษัทอีกทีจะได้เป็นที่จดจำว่าจะไม่ได้บริษัทคุณบอยเป็นชื่อบริษัทว่า
10 August Holiday นะครับ
ให้จำเพียงคำนี้ไว้
แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าจะจัด ส่วนตัวทริปส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะโทรหาคุณแนนได้เลยนะครับ จะเป็นครอบครัวตัวเองก็ดี หรือว่าจะเป็นองค์กรที่ตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทอยู่ก็ดีนะฮะ
ครับ
ผมรับทำหมดทุกอย่างนะครับ ฝากตัวฝากตัวด้วยนะครับผม
ตามชื่อ ตามในอินสตาแกรมไงบอกบอยทำทุกอย่าง
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำทุกอย่างครับผม เดี๋ยวประเมินคุณบอยด้วยครับผม วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนี่ AF9 ใช่ไหมคะ เราคัดเลือกตัว AF10 มาแล้วด้วย เอาสิ AF10 มาแล้วจริงๆนะครับแล้วทางทีมงานของเราได้คัดตัวเรียบร้อยแล้วว่าคนนี้ได้เข้าบ้านแน่นอนเดี๋ยวเอาเด็กๆเด็กๆอยู่ข้างๆก่อนลูกเพราะว่าพวกเธอหมดความสำคัญกับครูแล้วครูมีเด็กใหม่มาแล้ว AF10 ไปก่อนไปก่อน ให้ F10 ก่อน F9 ลงไปแป๊บ นะครับช่วงนี้นะครับในช่วงที่ว่า